แฝด Thermaltake Core พี สาม อันนี้ผมแนะนำเคสใหม่เลยฮะ เป็น Core พี สาม Pro นะ Core พี สาม Pro เนี่ยจะพัฒนาจาก Core พี สาม ปกติขึ้นมาตรงที่มันจะมีกรอบตรงนี้ โครงตรงนี้เพิ่มขึ้น นี่ยึดยึดหม้อน้ำได้ ยึดพัดลมได้นะครับ แล้วก็ฐานตรงนี้มีความแข็งแรงขึ้น เพราะปกติจะเป็นที่ค้ำปกติเนี่ยทำให้เคสมีโอกาสล้มได้ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นฐานเลยนะครับ นี่คือ Core พี สาม Pro ซี พี ยู ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ครับ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ Mainboard เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM สิบหก กิก จาก Kingston Fury สิบหก กิก สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ จาก Inno ทรี ดี Brutal by Nature Twin เอ็กซ์ ทู Power Supply หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus จาก Aerocool United Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus พัดลมดูดเข้าตรงนี้แล้วก็ Storage เป็น Patriot พี สามร้อย ห้าร้อยสิบสอง กิก Read Speed สามพัน เมกนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งเครื่องไม่พอ สอง เครื่องตรงนี้เห็นไหมจะมี สอง เครื่องนะครับ ดังนั้นอ่ะมาใหม่แล้วครับ Core พี สาม Pro ใครอยากได้เคสแบบเปิดนะครับระบายความร้อนแน่นๆเนี่ยชุดน้ำสามตอนเนี่ยสวยงามใส่เข้าไปปุ๊บ